สมุดสะพานมาแล้ว
ไปไหนดี
เอเอเยอะแน่นอนเอหมุนอะไม่ต้องกลัวเลยเขาไหลมาบีแน่นอน
โอ้เพื่อนคิดเรียบเคลียร์ถังเลยอะ ฝันโดนเหรอได้ยินเสียง
พี่ยิงเขาได้ตัวหนึ่ง โอ้ถึกแท้ถึกแท้มันอ่ะ
ปล่อยหลุดมาได้ไงเดี๋ยวเพื่อน ใจโอ้โอ้ หัวสูงเกิน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ก็คือสรุปเพื่อนเราอยู่บ้านหมดเลย
ใช่ใช่
<laughs>
เอเยอะป่ะ
เดี๋ยวไปแบก
มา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 แบกหน่อยเร็วนิว
รอก่อน
รอก่อย สุนแบบเราหลบแล้วนะเรายังแตกอ่ะ <laughs> ยิงอะไรอ่ะ
อะไรอะ
<laughs> แล้วก็
<laughs> เฮ้ยเพื่อนอย่ามา
ทรงอะไรวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสวยจริง
มันทรงอะไรวะอะไรคือทรงวะเนี่ยคือเออ
พี่หวานโดนตรงไหน
เออไม่รู้ ร้องร้องร้องทรงร้องทรงว่าผมบีผมรอเลยไม่เป็นไรอยู่สะพานตัวนึง ร้องมาโค
แบบ
อ้วนร้องอ้วนโอ้โทษครับ กูหันเด้ <laughs> เขาบอกว่าอ้วนเล่นมาโคอ่ะ
แค่คนนิสัยแย่ใช่ไหมยะพี่
<laughs> ก็อย่างนี้แหละ โอเคที่วางแตกครับผม แตกแตกแตกสวยครับตัวท้ายครับผม ไม่เขาเขาเขากดพี่ไม่ลงข้างตรงสะพานก็มันมาสองตัวขึ้นอ่ะ <laughs> ให้คิดเอา เขาเขาพิมพ์อะไรตอบอ่ะ เออ
ไม่
ไอพิมพ์แล้ว อย่างนี้แหละ
ใช่
ที่ไทยอะ เหลือตัวเดียว
เออ อันนี้ขนาดไรนะเนี่ยเครื่องหน่วงขึ้นนิดนึงแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดเราไม่ยิงเยอะนะที่วางเอตัวหนึ่งครับผม ทำไมก็ใส่ลั่นสี่แค่นั้นเอง เออปันเหยินปันเหยิน เออตาวิ่งไปล้วงล้วงสะพานนะพี่เลยเดี๋ยวพี่รอให้ไปเลยวิ่งมือทางนู้นทางนู้นฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นนี่ฝั่งหมุนเนี่ยเออฝั่งหมุนฝั่งนี้ตายฝั่งนี้ตายเยอะเยอะเยอะ
ยิงหัวอยู่
ไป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 
ไปแล้ว
ไปข้ามไปเลยข้ามไปเลยทางนั้นก็ได้เออ
เอ้า โอ้โหยิงจากบ้าน
นะ บ้านเนียนเหรอ
ไม่ไม่ มันล็อกมาเลยมันล็อกจากบ้านไปเลย
อ๋อฟากนู้นใช่ป่ะ อ๋อเขาก็อ้วนอ๋อรู้ละรู้ละรู้ละอยู่ตรงไหนรู้ละ
ใช่
ไม่โผล่เว้ย สีแดงไม่ขึ้น ต้องทนปวดร้าว เนี่ยแม่เล่น
อยู่ห้องใหญ่ตัวหนึ่ง
Bomb has been planted. Headshot. Chain stopper.
<laughs> เขากลัวอ้วนจัดเลยนะ <laughs>
Blue team.